บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือแม่ขวัญจิตศรีประจันต์ศิลปินแห่งชาติผู้สืบสานเพลงไทยพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านเหล่านี้อาทิเพลงฉ่อยเพลงลำตักเพลงอีแซวมีรากฐานมาจากการละเล่นเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานของเกษตรกรไทยจนกลายมาเป็นศิลปะการแสดงที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านาน จากการเติบโตมาในครอบครัวศิลปินทำให้แม่ขวัญจิตศรีประจันเริ่มสนใจในเพลงพื้นบ้านมาตั้งแต่เด็กจึงทำให้มีความสามารถด้านการขับขานเพลงพื้นบ้านภาคกลางหลายประเภทอีกทั้งยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมายจนถูกยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านอีแซวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เขาเรียนก็ สองพันห้าร้อยห้า ก็ยังไม่รู้ว่าเพลงพื้นเมืองน่ะเขาเล่นกันยังไง อีแซวกับลำตัดเนี่ยแตกต่างที่ทำนอง สาระก็จะเป็นไต่ถามทุกสุขเกี้ยวพาราสี
ภารกิจที่แม่ขวัญจิตยังต้องทำอยู่สม่ำเสมอก็คือการสละเวลาเพื่อเผยแพร่ศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านแก่ประชาชนและเยาวชนตามสถาบันต่างๆทั่วประเทศ
ให้เขามีความหวังนะคิดว่าเขาก็อยากทำแต่ถ้าหากว่าทำแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนใจไม่มาดูแลเหมือนเราเองเราก็คงจะไม่อยากทำ
ไทยเบฟขอบันทึกแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติผู้สืบสานเพลงไทยพื้นบ้านเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน